เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Motorola Edge 30 Fusion นะครับ จัดเต็มในเรื่องของชิปเซ็ต Snapdragon 888 Plus และการชาร์จที่เร็ว 68 วัตต์ พร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate 144 Hz pOLED และกล้อง 50 ล้านพิกเซลบวก OIS กันสั่น Redmi Note 12 อาจจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้กับการชาร์จที่เร็วถึง 120 วัตต์ พร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 8100 ถือว่าเร็วในเรื่องของการชาร์จ แล้วก็แรงในเรื่องของชิปเซ็ตครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เปิดตัวโทรศัพท์มือถือเพิ่มเติมอีกหนึ่งรุ่นสำหรับทายาทของแบรนด์ Motorola อย่าง Motorola Edge 30 Fusion จัดเต็มในเรื่องของสเปคและการดีไซน์ที่ดูสวยและก็พรีเมียมมากยิ่งขึ้น Motorola Edge 30 Fusion คือเป็นการดีไซน์ที่ดูพรีเมียมด้วยหน้าจอทั้งสองข้างเนี่ยมันมีความโค้งนะครับ เป็น pOLED นะครับ Edgeless Edge Display 6.55 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 144 Hz พร้อมกับรองรับการแสดงสีแบบ 10 บิตพันล้านสีนะครับ การแสดงคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมาตรฐาน HDR 10 Plus ติดตั้งเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเอาไว้นะครับ ด้านบนของหน้าจอ On Screen Fingerprint โดยฝาหลังเป็นกระจกแบบจัดกล้องหลังมา 3 ตัวนะครับ เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล เทคโนโลยี Ultra Pixel นะครับ ระบบกันสั่น OIS Focus Omnivision PDAF บวกกับ Ultra Wide 13 ล้านพิกเซลและ Depth Sensor ในเรื่องของการประมวลผลนะครับ ตัวนี้ใช้ Qualcomm Snapdragon 888 Plus 5G Wi-Fi 6 Wi-Fi 6E RAM 8 GB ROM 128 กับแบตเตอรี่ 4,400 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว Turbo Power 68 วัตต์ ทำงานอยู่บนระบบ Android 12 รวมถึงลำโพงแบบคู่ พร้อมกับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos โดยมีระดับเดียวกันกับโรงภาพยนตร์ Motorola Edge 30 Fusion มีสีสี สีเทา ขาว น้ำเงิน และสีทอง กับราคาอยู่ที่ 599 ยูโร หรือประมาณ 22,000 บาท ซึ่งรุ่นนี้ถ้าเข้ามาวางขายในบ้านเราจะถูกลงกว่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวคราวเพิ่มเติมเราจะมาอัปเดตกันนะ หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi Note 11 Series ก็มีข่าวลือเกี่ยวกับ Redmi Note 12 Series ออกมาเพิ่มเติมตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนเลยนะครับ ล่าสุดมีเบาะแสและสเปคที่น่าสนใจเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาด้วย จากรายงานระบุว่า Redmi Note 12 นั้นอาจจะเปิดตัวด้วยเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วนะครับ สูงเทียบเท่ากับมือถือเรือธง โดยกำลังการชาร์จที่ 120 วัตต์ พร้อมกับกล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และอาจจะเลือกใช้ชิปเซ็ต Dimensity 8100 บนการดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับมือถือก่อนหน้านี้ โดยหน้าจอไร้ขอบนะครับเจาะรูกล้องหน้าที่ตรงกลางเอาไว้สำหรับตัว Redmi Note 12 Series คาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปี โดยจะประกอบไปด้วยรุ่นของ Redmi Note 12 Note 12 Pro Note 12 Pro Plus ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ว่า จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีก ไม่ว่าจะเป็นในด้านของสเปค ด้านของราคา รวมถึงฟีเจอร์ที่มีความน่าสนใจเพิ่มเติมในส่วนนี้ออกมาอีกไหม ถ้าหากมีอะไรเพิ่มเติม เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Redmi Note 12 Series
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่กำลังหาของอร่อยกินกันอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำร้านนี้กันเลยครับกับร้านที่ชื่อว่าเซเว่นชิคที่มีอาหารหลายประเภทให้เลือกสรรกันไม่ว่าจะเป็นอาหารทานเล่นอย่างปีกไก่นิวออร์ลีนส์สเต็กไก่ spicy ไก่คาราเกะหรือจะเป็นอาหารแช่แข็งอย่างหมึกไข่แดดเดียวปลาอินทรีแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวอาหารคลีนก็มีนะอย่างอกไก่นุ่มปรุงรสมีหลายรสชาติให้เลือกแล้วยังมีสินค้าที่ทางร้านเนี่ยผลิตเองโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นไส้กรอกอกไก่ยอซึ่งเป็นสูตรไร้แป้งไร้น้ำตาลเหมาะกับคนที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อลดน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นสายคลีนหรือคีโตก็สามารถทานได้นะครับทางร้านเนี่ยมีการสั่งผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานมีอย.รองรับแถมรีวิวจากลูกค้านะครับก็มีชื่นชมเรื่องแพ็กเกจที่เจ้าของเนี่ยมีความใส่ใจในการซีลสินค้าด้วยตัวเองทุกล็อตจนผลคะแนนโหวตของร้านสูงไปถึง 4.9 เต็ม 5 คะแนนอย่าลืมนะครับถ้าคิดหาของอร่อยราคากันเองฝากร้านเซเว่นชิคไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย